ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางขึ้นวัดพระธาตุจอมกิตินะครับ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ครับทางขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ย เราก็ จะขึ้นไปข้างบนวัดนะครับ แต่ว่าวัดนี้ขึ้นได้สองทางนะครับ ทางนี้จะเป็นทางรถยนต์ขึ้นนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งจะเป็นทางเดินขึ้นก็คือทางนี้ นะครับ บันไดก็ ดูหลายขั้นพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่าเรา เอารถขึ้นไปดีกว่านะครับผม เนี่ย ไปดูว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับ วัดจะสวยงามขนาดไหนไปกราบสักการะนะครับ องค์พระประธานด้านบนครับผม แล้วก็เขาว่ากันว่ามีจุดชมวิวด้วยนะครับ ไปครับขึ้นไปครับผม ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาจนถึง บริเวณด้านบนของวัดแล้วนะครับ นะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพระธาตุจอมกิตินะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรง นี้ครับ ตรงกลางๆของวัด ตรงกลางๆของลานวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้กรุณาถอดรองเท้านะครับ ดูฝั่งนี้ก่อน เพราะว่า น่าจะมีเป็นจุดชมวิวนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิวก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปทาง ตัวองค์พระธาตุ อีกทีหนึ่งนะครับผม ไปครับ ชมวิวครับผม เดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดชมวิวของวัดนะครับ นี่ครับ จุดชมวิว ทางด้านนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถหลังเล็กๆหลังหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวชมวิวก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวสปป.ลาวประเทศลาวนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนเส้นนี้ที่เรามา ตรงโน้นก็จะเป็นสามแยกนะครับเลี้ยวขวาก็จะเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงแสน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปยัง สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ฝั่งของประเทศลาวนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับผม วิวอาจจะไกลหน่อยก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาดูในพระอุโบสถหลังนี้ครับ ครับ ข้างในนี้ก็คือ คำบูชาวัดพระธาตุจอมกิตติเดี๋ยว ไป กราบ สักการะนะครับองค์พระประธานก่อนนะครับผม เป็นองค์พระประธาน ทางด้านในของอุโบสถหลังนี้นะครับผม นี่เป็นบริเวณด้านในของ พระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ตัวองค์พระธาตุจอมกิตินะครับทางด้านโน้นนะครับผม อำเภอเชียงแสนนี่เป็นอำเภอ ที่มีวัดเก่าแก่เมืองเก่าแก่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทำบ้านเรือน อยู่กับวัดเก่าๆแล้วก็ทำบ้านเรือนอยู่กับ วัดที่เก่าแก่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นตัวองค์พระธาตุนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเรา ไป ดูไปชมวัดเก่าๆเมืองเก่าๆที่อยู่ แถวอำเภอเชียงแสนนะครับ เพราะว่าอำเภอเชียงแสนนี่มี โบราณสถานเยอะมากเลยนะครับ แทบจะขึ้นทุกที่ครับมีทุกที่ของตัวอำเภอนะครับผม เนี่ยเราขึ้นมาทางนี้นะครับ นี่ทางด้านนี้ก็คือ องค์พระธาตุจอมกิตินะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะลงจากวัดนะครับผม Mr.Driver ครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม แล้วก็กราบสักการะองค์พระประธาน และก็สักการะองค์พระธาตุจอมกิตินะครับผม ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับหลังจากนี้เราก็คงจะลงนะครับ ลงจากวัดแล้วก็กลับจังหวัดเชียงรายนะครับผม แต่ว่าใจผมอยากจะแวะโบราณสถานอีกสักที่หนึ่งไม่รู้จะเป็นที่ไหนนะครับ เพราะว่าที่เชียงแสนนี่มีเยอะมากนะครับ ถ้ายังไงถ้ามีจุดไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแวะอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ลงก่อนครับ ไปครับ